ร่างกายของเราไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา แอตมาคือตัวตนที่แท้จริงของเรา เมื่อร่างกายของเราเสื่อมสลายตายไป แต่แอตมาหรือจิตวิญญาณของเราไม่มีวันตาย มีความเป็นนิรันดร์ ตัวจริงของเราเป็นพลังงานความถี่ มีการสั่นสะเทือนและรันวิ่งไปมาอยู่ในร่างกายทางกายภาพนี้ เราจึงต้องรักษาความถี่ของจิตวิญญาณของเราให้ดี ด้วยการคิดพูดและทำในเชิงบวก มีความสุขกับชีวิต ทานอาหารที่เป็นพลังงานบวก เมื่อแอตมารับพลังงานที่เป็นบวกเข้าไปก็จะส่งผลดีต่อร่างกายของเราด้วย ที่เขาเรียกว่างามภายในสู่ภายนอก พลังงานลบมักจะอยู่ในมิติที่ต่ำในโลกมายานี้เพียงเท่านั้น แต่จริงๆแล้วจิตวิญญาณของเรานั้นเคยชินกับพลังงานความถี่บวก เพราะเราเคยอยู่ในมิติตามดวงดาวต่างๆมาก่อน แต่พอเรามาเกิดบนโลกใบนี้ เรามักโดนสังคมกดดันด้วยความเครียด ความกลัว และสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษต่างๆ และทานอาหารที่มีพลังงานลบ เช่นเนื้อสัตว์ ทำให้เราเจ็บป่วยและอายุสั้นลง เพราะทานความเจ็บปวดทุกข์ทรมานของสัตว์เข้าไป จึงทำให้เราตื่นรู้ช้า กุญแจที่สำคัญในการออกจากโปรแกรมแมทริกซ์ที่ควบคุมนี้คือ การคิดพูดและทำในสิ่งที่เป็นบวก ทานอาหารที่มีพลังงานบวก เช่นผักผลไม้ พืชพันธุ์สมุนไพรเป็นต้น เข้าหาธรรมชาติ ออกกำลังกาย ร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส อยู่กับปัจจุบันขณะเพียงเท่านั้น มอบความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ให้อภัยเป็น และทำสมาธิ เพื่อที่เราจะได้เชื่อมต่อกับจักรวาล และการตื่นรู้ ถึงต้นกำเนิดที่แท้จริงของตนเองได้ง่ายขึ้น และจะได้กลับบ้านกันได้ถูกนั่นเอง